มันเพี้ยนด้วย เฮ้ยตั้งหน่อยดิ เฮ้ยตั้งซ้ายหน่อยใครอ่ะมีใครไหมใครตั้งเป็นไหม น้อย โอ้โหเสร็จเลย ตั้งให้หน่อย ตอนก่อนเล่นมันไปตั้งให้กันเลยมันออกเอาเดี๋ยวแป๊บนึงมีที่ตั้งไหม ไม่มีดิน้องนั่งทำไม เอามาดิเฮ้ยอยู่ไหน แป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียวเพราะว่าวันนี้ยังไงก็ มาแล้วเนาะก็มาอยู่นะ ก็ตังก็ไปเสียด้วยมาจากนานเลย ปกติ เสียตังก็อยู่ตั้งนานวันนี้ไม่เสียตังอยู่นู่นเลยพระบิณฑบาตเราก็ต้อง ยาว ไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่ผมยังตัวเองรู้สึกเฮ้ยเรา เป็นคนโชคดีมากเลยตอนเรียนหนังสือก็ครูก็บอกว่าจบแล้วไม่ต้องเอาใบประกาศ พอมาเป็นนักดนตรีกับคาราวานก็บอกว่า มันก็เล่นกันเถอะกดหาเสียงเอามันก็ได้ ไปเจอคนชนชาติล้วนก็ใจดีใจดีให้เรากินทั้งวัน เป่าแคนร้องเพลงผมเป็นคนโชคดีครับมีเพื่อนดีๆแต่ว่ามีไม่กี่คนหรอก แต่ว่าไปไหนก็โชคดีเพราะว่าคงจะเป็นเพราะว่าผมเองไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไร เพราะสมองอ่อนด้อยมากเลยตอนผมเรียนหนังสือนี่ ห้องผมมี34คนน่ะผมได้ที่34ทุกเทอมเลย ทำง่าย คือสมัยผมก็จะมีกอไก่ขอไข่ขอคอควายงองู4ข้อใช่ไหม4ข้อให้เลือกตอบข้อไหนวงกลมสมัยผมมันจะเป็นวงกลมเป็นเขาเรียกอะไรในรู้จำไม่ได้แล้ว อัตนัยใช่ไหม วงกลมมันใช่ไหมถ้าปรนัยปรนัยสิปรนัยถ้าอัตนัยแปลว่าตอบด้วยตัวเองเป็นอัตตะคือเป็นของตัวเองแต่ว่าปรนัยคือของใครก็ไม่รู้ไง ตอบมาได้เคาะโต๊ะเอานะ มุมโต๊ะข้อสอบอะ เมื่อไหร่เจ็บวะ โอ้นิ้วนางเจ็บกอคอควายคอควาย ถ้าข้อไหนนี้จอจานถูกทุกข้อกูวงเลยจอจาน เพราะมันถูกทุกข้ออยู่แล้ว ไม่รู้ตกได้ไงก็ไม่รู้ และที่34ตลอด แม่เนี่ยหัวเราะกูก็รู้แล้ว เรียนไปเถอะนะมันผ่านไปเวลาสอบปลายปีก็ผ่านได้เพราะว่าแม่เป็นครู แล้วก็เขาจะให้คะแนนครูลูกครู 5% ทำแค่ 45% ก็ผ่าน ปกติ 45% ตกไงครูก็จะบอกมึงก็ได้ 45.2 แต่ว่าผ่านเพราะแม่มึงช่วย 5% แต่ครูผู้น้อยแม่ผมครูชั้นผู้น้อยสอนโรงเรียนวัด มีเทอมหนึ่งในที่32มาบอกแม่ มึงโกหกแม่โกหกพ่อนี่มึงบาปตกนรกปากเท่ารูเข็มนะ แม่ไม่ยอมเชื่อเลยจริงๆแม่ได้ที่32 แกก็ทำงงๆอยู่นะแต่ไม่กล้าบอกแกว่ามันลาออกไป2 คน พ่อเป็นทหารย้ายจากโคราชไปอยู่ลพบุรี ต้องย้ายตามจังหวัดต้องย้ายตามพ่อไงคือข้าราชการเขาย้ายได้ไปลูกเอาลูกเอาเมียไปแล้วไปเพิ่มงานใหม่ได้ไปเข้าใหม่ได้ เลยที่32ผู้อย่างเก่ง พูดถึงไหนแล้วมันเรื่องตลกเล่าตลกดีกว่าวะ เล่นเครียดมันเล่นยากเลย จากแม่น้ำเนาะ